สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ มาพ้อกันอีกเช่นเคยนะฮะ มื้อนี้สิพาไปยาม ตุ้มเอี้ยนนะฮะ ที่ใส่ไว้สองคืนนะครับ สิเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันนะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนมาใส่นะครับ เอาล่ะ ไปกันเลย แหมพี่น้อง น้ำท่วม น้ำท่วมหมดครับ น้ำท่วมตุ้มเบิด เดี๋ยวสิลองยามเบิ่งครับว่าได้หรือบ่มาเบิ่งกันครับ มีโตนะครับพี่น้อง มีโตแต่ว่าน้ำท่วมตาย โอ้ย เสียดายแรง มาเบิ่งส่วนที่เหลือกันครับ ก็เสียดายแรงครับ มีแต้มเกือบซุหลังครับ แต่ว่าน้ำท่วม ฝนตกแรงเมื่อคืน น้ำท่วมตายเบิด อันนี้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ เสียดายคัก โอ้ย นี่ครับผลงาน เสียดายแต่ว่าน้ำท่วมตายเบิด โอ้ย นะครับ มื้อนี้ก็ใส่ไว้สี่หลังนะครับ แต่ว่าก็ <laughs> แต่เสียดายนะครับ ฝนตกแรงเมื่อคืน เอ่อ บ่รอดจักโตนะครับ โอ้ย เสียดายแรงนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ